สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหากพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย มีโอกาสจับมือกันเป็นรัฐบาล จะเป็นโอกาสให้กับประเทศไทยในการมีทั้งพลังและประสบการณ์ ในการนำไปสู่ทิศทางที่เป็นประชาธิปไตย ส่วนนโยบายเกี่ยวกับการรัฐประหาร พรรคก้าวไกลชัดเจนกว่าพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ให้ประชาชนตัดสินเองดีกว่า รวมทั้งเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่มองว่าจะไม่เป็นเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาล จากกรณีแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อนายเนียเตรียมนำข้อมูลส่วนตัวของคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้านรายออกมาเปิดเผย โดยอ้างว่าได้มาจากหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งนั้น ล่าสุดศาลอาญาได้ออกหมายจับแล้ว โดยรายงานอ้างว่าเป็นทหารยศสิบเอกที่ทำไปด้วยความคึกคะนองสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ออกประกาศจังหวัดเชียงใหม่ ให้หน่วยงานภาครัฐทุกแห่งจัดระบบการทำงานที่บ้านหรือ work from home ในส่วนภารกิจที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการบริการประชาชน